เดี๋ยวยืนตรงหน้าโต๊ะก่อนแล้วก็คนถ่ายข้างหลังเด้อ เดี๋ยวจะถามว่ารวยไม่รวยตอบรวยรวยไม่รวยตอบรวยแล้วก็เอารวยไม่รวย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 อะไรกับโปรยพร้อมกันซ้ำครั้งที่สามเด้อตอบดังๆเอากำไว้ก่อนกำไว้ก่อน ทุกคนกำไว้อาจารย์ครูจินจังอาจารย์กำไว้
ให้สิลม
รวยไม่รวย ตอบรวย
รวย
รวยไม่รวย
รวย
อ้าวรวยรวยรวย ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลจงเกิดจงมีแก่ผู้เข้าร่วมพิธี ซึ่ง นำโดยคุณทิติวุฒิบาลุ
รวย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 
มงคล
เราจะรวยไปด้วยกัน
โตเกียวมิวสิกนะครับปี2วันนี้
เคยเบิ่งหนังปะเราจะรวยไปด้วยกัน เนี่ยผู้ใดมาปักรูปใส่หัวหมูเยกบอกว่าจะปัก ถูกมันอีกหูใส่จะปักอีเอียง เปลี่ยนไหมเนี่ยไอ้ ปักอีเอียงไงนะ มันอีกหูใส่หัวหมูข่อย
อันนี้บอกยี่หนึ่งข้อหัวหมู
แมนหัวหมู เอามาดอปิด เนี่ย อันนี้ลีมันห่างแล้วมันใส่ ฮะ
เดี๋ยวเชิญทีมงานเราถ่ายรูปรอระหว่าง นะครับผมพิธีอีกขั้นตอนหนึ่งนะทีมงานเราหันหลังเข้าไปพิธีถ่ายรูปครับตอนนี้นะครับผมก่อนที่จะเสร็จพิธีแต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนอยู่นะครับ มาเลยครับแม่ FC เชิญด้วยนะครับแม่ศิลปินทีมงาน ทีม costume ทีมงานทุกท่าน แม่ออกแม่คำแม่
เขายืนในเวทีบ่ได้บ่ ยืนในเวทีบ่ได้บ่
ถ่ายรูปด้านหน้ามันจะได้เห็นเวที
เขายืนในเวทีบ่
ข้างล่างดีกว่าจะได้เห็นเวทีด้วยข้างบนมันจะ ยังไง ก็ถ่ายเครื่องตัวหรอจะได้เห็นความเต็มเนาะ จะได้เห็นเครื่องบวม เหมือน กล่องมันออกหลายคนอยู่ดิ กล่องว่าอยู่ออกหลายคนอยู่ เหมือนเมี่ยง ป๊อกกี้เรียนไลน์เราไหวไหมอ่ะ
ไหวไหว
พาร์ทก็มาคอนเสิร์ตเราทุกคนหลายแท้ วิดีโอบวก
ตรงๆพี่
ภาพอ่ะ มองป๊อกกี้นะครับมองป๊อกกี้คนสวยที่กำลังจะออกรถคันใหม่ป้ายแดงอีก3 วัน หนึ่งสองสามดังไม่ดัง
วิดีโอนะครับ
เอาพี่ดู
คือสั่นเนี่ย
หนึ่งสองสาม
วิดีโอมาแล้วครับขอเสียงโตเกียวมิวสิกซีซั่น2หน่อยครับ